ทำการดูแอนิเมชันของใครสักคนก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันครับ
ขอให้ได้เงิน50ในพรุ่งนี้
ก็เป็นการดูของเขาเป็นการโปรโมท
ไม่ขายไม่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 ฉันไม่ขาดทุนยับเลย
โอ้ชิบหาย
ปล่อยให้หัวหน้ามึงขายไป
เอ็มคาร่า Undertale อีกแล้ว โอ้คำญี่ปุ่น
แล้วไอ้ของที่อยู่ในมือเรา
คำญี่ปุ่นซ้อนกับคำอังกฤษ what the fuck
ไล่สดของโชว์คุยกันเอง
อังกฤษทั้งหมดอ่านได้ โอ้14ขีดชิบหาย
มีหน้ากระปุกลูกอมสอง
ตัวโกมมาก แต่ตัวโกมมาก
สองขอบคุณค่ะ
reaction ของคนอื่น ก็เป็นผมเนี่ยที่ไม่ดัง
โอ้ย
คิวโต
ติดเยี่ยงบาลัมอะไรวะแม่
ตายเลยที่ตายกันเลยทีเดียว เก็บคุณแพ้
คน
เว้ย
ไทย
wait what เดี๋ยวก่อนนะ แปลญี่ปุ่นไม่ได้ แต่แปลจากอังกฤษเป็นไทยได้
มีคนสอนหนูมาแต่ก็คือ
ต่อไป
พี่แถว แม่ตะวัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออ คือก็เลยอยากให้มันแบบ เออ
ญี่ปุ่นอ่านไม่ออก
ไปเพื่อจะประมาณ20 บาท
ให้เยี่ยม กด continue ต่อ
อะไรอ่ะ
ใช่ครับ มันคือการพากย์ไทยโดยผมเอง
ไอ้ตูน แพรวามันบอกว่า ไม่อยากให้เด็กเลย
ต้องให้พูดทีวะ
มันทักมาหา
ก้น ตัวขาว
เองก็
แอะ
พี่เขาแล้วนะ
คีย์บอร์ดกู continue ต่อ
เขาบอกว่า
ทำให้มีดลนไฟเบื่อ อ๋อโอเคคิดออกแล้ว ป้องกันไงเล่า
น้องเพชร ไอ้โกงกรุณา จะตีอยู่นะว่าไปดูมีคนดู
1,000 คนอย่าแล้วอะไรจะขึ้นข้างบน
เอาเรื่องบอลหนีเลย หนีเลย สวัสดีค่ะ
โหลด
ให้ทำหน้าดีๆหน่อย
โอเค โอ้โห ไอ้ตัวกลาง เช็ด ขอโทษสำหรับเสียงพัดลมด้วย ลืมภาคเสียงต่อ ทำให้พัดลมมันตรงอยู่ โอ้ยเหี้ยอีกแล้วเหรอวะ โอ้ย ทำไมเนี่ย ความ continue กี่รอบวะเนี่ย เชี่ยสัส continue หรือว่า reset ไอ้สัส เอาสุดท้ายผมจะ นาน นี่ ง่าย เหลือแค่หนึ่งเองหรือ ง่ายเสียจริง อ้าว ยายหุ่น ตาย เหี้ย สุดท้ายก็แพ้จนได้ Continue reset Continue เดี๋ยวก่อนอะไรวะนั่นน่ะ ฮะ โอ้โหมันมาได้ไงวะนั่นน่ะ อะ ไม่ดี โอ้ยชิบหายแล้วเพิ่งกดปุ่ม reset ไอ้สัตว์บ๊ายบาย อัก ไอ้สัตว์เอ้ยกูต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย ไอ้ฟาวิมึงตาย ไม่ต้องพูด คลิปก็จบไปแล้วนะครับ